สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ ในครั้งก่อนๆเราได้พูดถึงออฟฟิศแห่งโลกอนาคตกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็คือเทรนด์ของการทำงานในยุคใหม่ค่ะ ที่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำงานแต่ใน office อีกต่อไป การใช้สอยพื้นที่ก็ต้องใช้กันอย่างคุ้มค่า มีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ดูสวยทันสมัย และที่สำคัญก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ และต้องสามารถปกป้องข้อมูลที่สำคัญของบริษัทจากภัยคุกคามได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ถึงแม้ว่าองค์กรสมัยนี้นะคะ ก็จะหันมาใช้ notebook กัน แต่ว่าก็ยังมีงานอีกหลายรูปแบบที่จำเป็นจะต้องใช้ desktop แต่พอเราพูดถึงคอมพิวเตอร์ desktop หลายคนก็จะนึกถึงคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆ ที่ใช้พื้นที่มากนะคะ หรือว่าอาจจะวางใน office แล้วก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ในปัจจุบันนี้เรามี พี ซี desktop ที่จะมาแก้ปัญหานี้แล้วค่ะ HP Elite Slice เป็น desktop ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการประชุมสำหรับออฟฟิศแห่งโลกอนาคต มีขนาดเล็ก ประหยัดพื้นที่ ดีไซน์สวยงาม แต่ประสิทธิภาพยังเต็มเปี่ยมนะคะ เพราะเลือกใช้ Intel Chipset ประสิทธิภาพสูงสุดของเครื่อง desktop แต่แค่นี้ไม่พอนะคะ ต้องมาพร้อมการปกป้องข้อมูลที่สำคัญของบริษัทด้วย ในคอมพิวเตอร์ของบริษัทบ่อยครั้งก็มีความลับหรือไฟล์สำคัญที่ไม่ควรให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึง หรือแอบ Copy ออกไปได้ถ้าไม่มีอะไรป้องกัน พนักงานก็อาจจะแอบดูดข้อมูลออกไป แต่ด้วย เอช พี Device Access Manager จะช่วยให้เราสามารถกำหนดสิทธิ์ผู้ใช้งานว่าให้ใครเข้าถึงข้อมูลได้ รวมถึงกำหนดระยะเวลาการใช้งานในช่วงนั้นๆ ช่วยจัดการพอร์ตต่างๆ อย่างเช่น เราอาจจะกำหนดได้ว่าใครที่สามารถ Copy ไฟล์ออกไปจากเครื่องได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด หรือกำหนดปิดพอร์ต ยู เอส บี Storage ไปเลยก็ได้ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่จะสามารถช่วยรักษาความปลอดภัยของข้อมูลอันสำคัญของบริษัทได้ คุณผู้ชมเคยเจอแบบนี้ไหมคะ เปิดเครื่องแล้วไม่ติด หรือติดแล้วไปต่อไม่ได้ เป็นแบบนี้งานจะชะงักติดขัดเสียหายแน่นอนค่ะ แต่ด้วย เอช พี Sure Start จะมาแก้ไขปัญหานี้ หลายคนอาจเคยเจอปัญหาจากการที่ BIOS ถูกโจมตี หรือเครื่องดับระหว่างที่อัปเกรด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ BIOS พัง แต่ เอช พี Sure Start จะทำหน้าที่ปกป้อง BIOS เมื่อตรวจพบว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น และจะทำการซ่อมแซม พร้อมตั้งค่าต่างๆของ BIOS ให้อัตโนมัติทำให้ผู้ใช้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ราบรื่น ไม่สะดุด ไม่ต้องมาพะวงกับการแก้ไขปัญหาค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่องค์กรยุคดิจิทัลมักจะต้องใช้ ก็คือการประชุมแบบทางไกลค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก ก็สามารถทำงานร่วมกันได้แบบไร้ข้อจำกัด ซึ่งแต่ก่อนหลายคนอาจจะต้องใช้อุปกรณ์มาต่อเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มคุณภาพเสียงที่ดีในการประชุม แต่เดี๋ยวนี้ตัดออกไปได้เลยค่ะ เพราะว่าใน desktop รุ่นใหม่อย่าง HP Elite Slice มีศูนย์กลางการเชื่อมต่อที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรเพิ่มเติม มีลำโพงและไมโครโฟนรอบทิศ พร้อมระบบตัดเสียงรบกวน เมื่อต้องการจะประชุมก็เพียงแค่วาง Elite Slice ไว้ตรงกลาง ก็ประชุมกันได้สบายๆ หลายๆ คน และยังมี One Touch Conference เพียงแค่กดปุ่มเดียวก็รับสายสนทนาได้ทันที เครื่องเดียวจบค่ะ ตอบรับการทำงานในออฟฟิศแห่งโลกอนาคตขององค์กรยุคใหม่อย่างมากนะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ desktop ที่เราพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็ยังไปดูกันได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เครื่องสำอาง เธอ เครื่องพิมพ์บราเดอร์ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ